สวัสดีค่ะ ป้าว Channel เองนะคะเกม MineCraft ใน Hardcore อี พี ที่สามกันแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาหาแร่ในถ้ำต่อดีไหม หรือว่าเราจะขึ้นข้างบนเลยดี เพราะว่าแร่เราก็เยอะมากแล้วนะคะ เอาอุดน้ำก่อน โอเค จาก part ที่แล้วโนก็ ก็ได้หาแร่มาประมาณเท่านี้แล้วนะคะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะคะ เอ่อ ตอนนี้เราก็คงไม่มีอะไรต้องหามาแล้ว คือเหล็กแบบเหล็กล้นโลกอะตอนนี้บอกเลยเหล็กล้นโลกมากนะคะ เดี๋ยวขุดสักนิดก่อนแล้วกัน อืม ตรงนี้มีอะไรปะเนี่ย มีทะลุไปอีกนะ นี่มันทำอะไรนะคะเนี่ย โอเค บล็อกเราน้อยนะคะ เราต้องใช้อย่างประหยัด อืมทำไมเราไม่ใช้น้ำ นั่นน่ะสิ ทำไมเราเพิ่งคิดได้ว่าเราต้องใช้น้ำ โอเค ทะลุมาที่เดิมเนาะ โอ้โห เหล็กเยอะมากตรงนี้ ขุดไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าขุดไปทำไมนะคะ เพราะว่าเหล็กมันก็โคตรเยอะเลยค่ะณตอนนี้ <laughs> ณตอนนี้คือเยอะมาก โอเค ตรงนี้เราสำรวจหรือยังวะ วางน้ำไปก่อน อืม มี request มานะคะว่าให้สร้างปราสาทแล้วก็ที่ฟาร์มเหล็กนะคะ โอเค จัดให้ค่ะ ถ้าอยากให้สร้างเราจะ อือหือ เราจะจัดให้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะสร้างเป็นปราสาทก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าฟาร์มเหล็กเดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่ง ต้องไปศึกษาก่อนว่าต้องทำยังไงนะคะ <laughs> เราต้องไปศึกษาก่อน งั้นก็ขึ้นเลยดีกว่าเนาะ ไม่คงไม่มีอะไรแล้วแหละ ใช่ป่ะเนี่ย อืม งั้นเดี๋ยวเราขุดขึ้นเลยนะคะ เราอยู่ที่ Y อืม สิบสอง ถือว่า Y สูงอยู่นะคะ น่าจะประมาณ Y หกสิบนะคะ น่าจะได้อยู่ Y หกสิบ น่าจะถึงพื้นพอดีเนอะ อุ้ย โอเค เราเจอน้ำนะคะ ไต่ขึ้นไป ถึงบกหรือยังอะ โอเค ถึงข้างบนละ โอ้ เราก็โชคดีเนอะ แบบว่าขึ้นมาก็ไม่ต้องต่อขุดบล็อกอะไรเลยนะ อะไรเงี้ย โอเค เราเจอ sugar cane ด้วย ประเด็นคือบ้านเราอยู่ทางไหนวะ คือเราก็ถ่ายพิกัดไว้นะคะ แต่ว่าคือจะกลับไปก็กระไรอยู่ แต่เรามีเตียงเนาะ เราใช่เรามีเตียง งั้นเราไม่กลับบ้านแล้วกัน นอนก่อนให้มันเช้า จะได้ปลอดภัยนะคะ โอเค ถามว่าทำไมไม่ค่อยลงคลิปหรืออัดมินิเกมอะไรเหมือน เหมือนเดือนที่แล้วหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คือยอมรับเลยว่าตอนนี้ โอ้โห ธนูมา ตอนนี้คอมพิวเตอร์ เอ่อ พังอยู่นะคะ ว่านี่ไงบ้านเราอยู่ใกล้มากอะ โอ้โห คือตอนนี้คอมพิวเตอร์พังอยู่นะคะ เราก็เลย อันนี้ นี่ก็คือคอมพิวเตอร์ที่ ที่ใช้อยู่นะ คือประเด็นคือว่าไวรัสมันกินนะคะ ก็เลยโปรแกรมหายหมดเลย แม้แต่ตัว mod ก็หายด้วย ก็เลยว่า เออ อัด hardcore เนี่ย นี่คือทั้งหมดคือ default หมดเลยนะคะ ไม่ ไม่มี mod อะไรลงในนี้เลย จะเป็นตัวเกมธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ ก็ถือว่าเล่นๆไปแล้วกันเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอสักประมาณปิดเทอมเนี่ย น่าจะโอเคอยู่ อุ๊ย นั่นน่ะ เดินเลยบ้านแล้วเนี่ย บ้านเราอยู่นี่เนาะ นี่ถ้าเราลง กลับมาแล้วบ้านแสนสุข สุขมากๆเลยนะเนี่ย โห จนเป็นหญ้าแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรเลยในกล่อง เผาก่อนแล้วกัน โอเค เผาอะไรอีกดีนะ เผาเหล็ก อืม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ทำ เอ๊ะ เรายังไม่มีหนังวัวใช่ไหม นั่นก็คือประเด็นใหญ่อยู่ เราต้องไปหาหนังวัวก่อนนะคะ มี skeleton อยู่ตรงนู้นด้วย หนังวัว หนังวัวนี่เราฆ่ามาได้นะ เออ จำได้ว่า map เรามีมาหรือเปล่าวะ ลืมลืมลืม เดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่ง จำได้ว่ามี มี มีหมานะ มี wolf เนาะ โอเค คือแกะมันเยอะมากๆเลยอะ อ่ะ เราฆ่าแกะเอาเนื้อไปก่อนแล้วกัน ชึบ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 โอเค แกะนายตายเถอะนะ ดูดาบ diamond ด้วย อืม นี่ นี่ เดี๋ยวขอสำรวจแป๊บนึงนะคะ ว่ามีม้าเปล่า ม้านี่มันน่าจะอยู่ในทุ่งหญ้ากว้างๆหรือเปล่านะ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราต้องเดินไปดูสักนิดหนึ่งว่าอาจจะมีก็ได้เนาะ อืม นี่มันต้นไม้หมดเลยนะเนี่ย อืม เหมือนเราจะลืมปรับกราฟิกเล็กๆน้อยๆนะคะ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เออ มีกระต่าย กระต่าย กระต่ายมันออกหนังหรือเปล่าวะ ลองฆ่าก่อน อ้าว เฮ้ย น่าจะไม่ออกเนาะ จำได้ โอเค ออกแต่เนื้อ งั้นก็ช่าง ช่างกระต่ายเข้าไปนะฮะ โอเค เราเดินหา มีแต่แกะหรือไงเนี่ยฮะ โวเนี่ยฮะ อืม ไม่เป็นไร เราเดินหาทุ่งหญ้ากว้างๆก่อน น่าจะมีบ้างแหละทุ่งหญ้ากว้างๆอะ เดินหาเรื่อยๆนะคะ อืม เพราะเราจะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้แน่นอน หรือเปล่า สักพักก็วิ่งกลับบ้านเนาะ <laughs> ไม่ได้นะคะ อี พี เราต้อง อี พี เราต้องทำตัว enchant ให้ได้นะคะ ไม่ทำไม่ได้แหละ ขออย่าตายก็พอ อย่าตายโง่เลยนะ ขอร้องละ อยากตายแบบว่าแมนๆหน่อยอะ แบบว่า ตายแบบว่าสู้กับ Ender Dragon แล้วตายอะ เออ ค่อยแมนๆหน่อย อะไรแบบนี้เนาะ แต่มันไม่มีทางหรอก ต้นไม้อะไรมันอยู่บนนู้นเลยนะ นี่มัน world อะไรเนี่ย ทำไมมันมีแต่ต้นไม้ ต้นไม้กับภูเขา ไม่มีพวกบอกว่าทุ่งหญ้ากว้างๆเลยเหรอ แต่ไม่เป็นไร เราได้แร่มาเยอะนะคะ ขาดแค่หนังวัวเองอะ เอายังไงดีเนี่ย ไม่งั้นเราก็จะได้ enchant ของให้มันดีงามนะคะ ดีงาม เอากินก่อน เดี๋ยวตาย เดินเพลินไปหน่อย โอเค ดีงาม ดีงาม เอ่อ เฮ้ย เจ้าแกะ นี่แน่ เดินหาทุ่งหญ้ากว้างๆ ถ้าเราหลงทางกลับบ้านเราซวยนะคะ เพราะว่ามีทองทั้งหมด สี่สิบสี่ ก้อนอยู่ในนั้นหมดเลยนะ ไม่เป็นไร เราถ่ายพิกัดไว้แล้ว นั่นมันอะไรเนี่ย ไบโอมอะไรเนี่ย ไบโอมกระเป๋ามา อุ้ยมีฟักทองด้วย โอ๊ย อือหือ อือหือ สุดยอดเลยสองตลบ อืม เราเจออ้อยด้วยปิพิกัดไป เจออ้อย sugar cane ตรงนั้นด้วยนะคะ เราก็ไปสอยมาก่อน ไปจกมันมานะคะ ไปจกมันมา <laughs> แน่ โอเค อืม โอ้ยติดน้ำเลยนั่นจัง ตายสักกระต่าย หิว โอ้ยสงสารนะ แต่ว่านะ เนื้อไม่ออก ออกแต่เวลนะคะ อันนี้น่าจะเป็นโซนกระต่ายมากกว่าเนอะ ตัดฟักทองก่อน ฟักทองนี่มันต้องใช้ขวานใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดน่าจะใช่นะคะ เออ กัดฟันพูดแล้วนะเนี่ย ม้าอยู่ไหน ม้าหรือวัวก็ได้นะ ขอหน่อย ม้าหรือวัวก็ได้ ม้าหรือวัวก็ได้ โอ้ my god ฮึม คลิปนี้เราจะอัดสักประมาณกี่นาทีดี โอ้ เราเจอเหมือนเจอเจอเจอ จะเจอไบโอมกว้างๆนี้ด้วยนะคะ โอ้ เจอวัวแล้ว โอ้ เราเจอเลวีนด้วยนะคะ ใช่ไหม มันคือเลวีนใช่ไหม ใช่ด้วยนะคะ มันคือเลวีน เกือบตก เลวีนที่มีแต่เหล็กนะคะ เยอะพอสมควร เยอะพอสมควรเลย โอเค ขอบคุณมากนะวัว เราขอบใจนายมากๆเลย เดี๋ยวเราจะกลับมาที่นี่ใหม่นะ เราขอฆ่านายให้หมดก่อน นายคงจะรีสปอนนะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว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  ทิ้งอะไรดีล่ะ ทิ้งกรวดไป เอ้า ทิ้งเนื้อกระต่ายไป โอเค ได้ข่าว ได้ข่าวทิปเปอร์แล้วนะคะ โอเค สี่อันใช้ได้อยู่ ไม่มีลาวางั้นด้วยแฮะ อืม มีโซนเห็ดนะคะ ที่นี่น่าจะโอเคอยู่ เดี๋ยวเรามาย้ายถิ่นอยู่ที่นี่แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรา จำทางไว้แล้วกัน อืม แถวนี้ แถวนี้เดี๋ยวสำรวจสักครู่กันนะคะ โอเค ที่ลานกว้างมีกว้างมากๆเลยเนาะ ตรงนู้นมีวัวไหม วัวน่าจะเกิดซ้ำได้เนาะ จะได้ทำฟาร์มวัวนะคะ เผื่อจะทำสมุด enchant ต่างๆนานา เพื่อจะได้ถึกไว้นะ ถึกไว้ เราก็จะได้อยู่ได้นานๆนะคะ โอเค ใครเข้าท้องมาเนี่ย ไม่รู้ มิสเตอร์เฮลโล เข้าท้องมาในท้อง <laughs> เข้ามาในท้องนะคะ แต่เราปิดเสียงไว้ โอ้ยนี่ไง หืม มีม้าด้วย โอเค โอเค โอเคนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ <laughs> เดินหาทีเจอทุกอย่างที่ต้องการเลย เราเดินกลับบ้านก่อน ถ้าจะทางนี้เนาะ ใช่ไหม นี่ไงเจอโซนแกะแล้ว เดินอ้อมหน่อย ไม่ใช่เดินอ้อมมาเดินทางลัดเลยดีกว่า นี่น่าจะอยู่ไม่ไกลจากบ้านเราแน่ๆเลยอะเพราะว่า นี่เราเดินมาเดี๋ยวเราก็เจอนี่แหละโซนของแกะแล้วแหละ อันนี้มันเหมือนต้นมันคุ้นๆแล้วนะ เหมือนจะมันจะไม่ใกล้มันจะไม่ไกลบ้านไม่ได้ไง เดินไปไม่กี่ก้าวถึงแล้ว เราเดินซะอ้อมแบบอ้อมโลกเลยอ้อมจนไกลอ่ะ ไม่เป็นไร ยำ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 อ่ะหมดละ เดี๋ยวเราไปเผาเนื้อเพิ่มอะไรเนี่ยซอมบี้เหรอ ไอเอามาทำไมเรา โอเค ดูซิว่า มันจะเอ้ยเผาเสร็จแล้วเนี่ย ยี่สิบห้าอันนะคะ เดี๋ยวเราทำโต๊ะ enchant ก่อนละกัน เอ้ยไม่สิต้องทำไอ้นี่ก่อน งั้นก่อนอื่นก็ใส่ของในกล่องเราก่อนละกัน เยอะเกินนะคะเยอะเกิน โอเคเอาของที่จำเป็นพอ sugar cane ชึบ เอาแค่สองอันพอก่อน โอเค แล้วก็ชึบชึบชึบ โอเคตัว enchant enchanter นะคะ แล้วก็จะได้ enchant ดาบให้มันเจ๋งๆ ให้มันโคตรเจ๋งนะคะ เอาเป็น sharpness เนาะโอเค แล้วก็เราจะทำชุดดีไหม ชุดเกราะเนาะ อืมเดี๋ยวทำชุดไอ้นี่ก่อนของ Diamond Set ก่อนละกัน ของ Diamond Set อ่าขวาน แล้วก็ ที่ขุดดิน ครบแล้ว แล้วก็ทำกางเกงนี่อีกอันหนึ่ง น่าจะมีอะไรแล้วเนอะโอเคพอละ เอาเป็น protection แล้วก็ protection โอเคเจ๋ง แล้วก็ enchant ที่ขุดเป็น เอา unbreaking ก่อนละกัน อ่า efficiency efficiency โอเค ทิ้งไปทิ้งไป จะมืดแล้วเหรอเหมือนจะมืดแล้วนะ โอเค เอา โกยของมา เดี๋ยวคืนนี้เรานอนที่บ้านเก่าก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็ ค่อยเตรียมตัวย้ายบ้านแล้วกันแอปเปิลไม่มี นอนนอนนอน โอเคน้อง sleep at night ยังไม่มืดเลยนะคะ งั้นเราเดินเดินแบบตัดต้นไม้ก่อนแล้วกันเนาะ นี่ไงยังไม่มืดเลย เอาแอปเปิลก่อนหาแอปเปิลนะคะ เผื่อแอปเปิลเยอะเราก็ได้ทำแอปเปิลทองได้ด้วย แต่กลัวขวานจะพังก่อนนะสิแต่ว่าของเพชรไม่น่าจะพังพังพังง่ายหรอกเนาะ อืมนี่ไงแอปเปิลหล่นมาแล้ว โอเคเราได้ทำแอปเปิลทองได้เยอะพอสมควรนะคะ อืม ตัดก่อนนอนละกันตัดก่อนนอน <laughs> เสร็จแล้วเราจะไปสร้างปราสาทที่นู่นนะคะมันจะได้พื้นที่มันจะได้แบบกว้างๆอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ไหม เออเนาะเออทำไมเราไม่คิดตั้งนาน โอเคตัดต้นนี้แล้วก็เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง โอเค มี sapling แบบหล่นมาเยอะเลย sapling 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 โอเค นอน นอน ไม่ได้ อ่ะ แล้วก็คลิกอย่างงี้นะคะจนกว่าจะนอน นอนได้แล้ว <laughs> โอ้โห ดูดิ เออ you can only sleep you can only sleep at night you can only sleep at night ชึบ โอเค อีกอันเดียว อีกอันเดียว ชึบ โอเคค่ะทุกคน เราก็จะย้ายถิ่นฐานเดี๋ยวนี้เลยนะคะ โต๊ะครับเอาไปด้วย เอาไปให้หมดเลย เก็บได้ปะเนี่ย เก็บได้ปะเนี่ย เก็บไม่ได้ เวรกรรมแล้วค่ะ ทิ้งอะไรดี ทิ้งอะไรดี ทิ้งไม้ไปเลย เอ่อ ไม่เอากล่องแล้วกันเนอะ โอเค ลาก่อนบ้านเก่าๆอันโง่ๆเราไปแล้วแหละนะทุกคน โอเค เออ แอปเปิลมันหล่นมายังเนี่ย แอปเปิล แอปเปิล ดู ดูแป๊บนึงนะ แอปเปิลไม่หล่นมาเลยเหรอ หล่นมาแต่อะไรไม่รู้ sapling เยอะเลย โอเค อุ้ย อือหือ เอาเดิน เดินทางนี้เลยแล้วกันเนาะ เพื่อความไวนะคะ เพื่อความไว เราก็ enchant ของได้แล้ว อี พี นี้ ถือว่าไวกว่า Let's Play หรือเปล่า ไม่จำไม่ได้ จำได้ว่า Let's Play อี พี ห้า เรายังอยู่ที่ตัดไม้อยู่เลยนะคะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร อืม สวัสดีน้องแกะ ขอค่าเอาเนื้อหน่อยนะ โมทากาลิน่ามาด้วย น่าจะเป็นน้องโอเร่คุง <laughs> ช่างเขา เราขออัดคลิปก่อน โอเค โซนดีๆ มาแล้วนะคะ ดูหน่อยว่าวัวมัน respawning หรือยัง respawn respawn เพราะว่าเราไปฆ่าหมดเลย ถ้าไม่เกิดนี่เราก็ถือว่าโชคร้ายเหมือนกันนะคะ คือต้องกินแต่เนื้อแกะกับเนื้อกระต่าย <laughs> ไปตลอด ถ้าเราไม่หาสัตว์อื่นๆเจอนะคะ ตรงนี้มีลาวาด้วย ก็ดีเหมือนกันเป็นบ่อลาวา บ่อออนเซ็นสุดยอดนะคะ สุดยอดไปเลย โอเค เอาประมาณตรงไหนดี ตรงนี้ไหม แป๊บนึงนะ ขอเดินหาอีกสักแป๊บนึง ตรงนี้ก็ดีเนาะ มีริมทะเลอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเราก็เคลียร์ดินตรงนี้ให้หมดเลย โอเค น่าจะได้อยู่ โอ้ เราเจอไก่ โอเค โอเค อย่าเพิ่งฆ่าแล้วกัน เดี๋ยวเรากินเนื้อไก่ที่เรามีนิดๆหน่อยๆก่อนแล้วกัน นี่ อันเนี้ย เนื้อนายนะ ถูกใจไหมล่ะ โอเค สำรวจ ดูซิว่ารอบๆมีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นป่าเนาะ เป็นป่า โอเค เอาทำเป็นบริเวณแถวๆนี้แล้วกัน โอเค ตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้ ตรงเนี้ย ตึ๊ดๆๆๆๆก่อนอื่นก็เดี๋ยวเราเริ่มวางกล่องก่อน เอ่อ ทำโต๊ะคราฟ โต๊ะคราฟ แล้วก็ทำกล่องสองใบ อ่ะ ใบหนึ่งก่อน อ่ะ ทิ้ง แล้วก็เอาไม้สักสองอัน เป็นกล่องใหญ่ๆนะคะ โอเค เริ่มจากการเรียงของให้เรียบร้อย โอเค แร่ แร่ แล้วก็ของทั่วไป แล้วก็เอาเนื้อมาเผาด้วย เนื้อ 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 หนึ่ง สอง พรึบ พรึบ โอเค แล้วก็โค ชึบ อ่ะ สองอัน โอเค แล้วก็จะมา เดี๋ยวนะ เราอยากจะ enchant เนี่ย ไอ unbreaking ของ Diamond Shovel นะคะ เผื่อว่ามันจะพังไว unbreaking unbreaking ไม่มีหรอ โอ้โห เซ็งอะ มีแต่ protection กับ power เอาไงดีเราอยากได้ unbreaking จัง จะทำ shovel สองอันก็ไกลอยู่ อืม ไม่น่าจริงแหละ ไม่เป็นไร เอาลอง ลอง enchant ของธรรมดาก่อนสิ นี่ไง unbreaking ก็มีโถย unbreak unbreak ไม่มี unbreak อะเซ็ง เซ็งเป็ด อ่ะ เอาใหม่ protection unbreak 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 เออ unbreak ไม่มี อ่ะ เอา sharpness มา sharpness เจ๋ง ไม่มี unbreak นะคะ ไม่เป็นไร ไว้ข้างหน้าแล้วกัน สร้างปราสาทเหรอ อืม นึกภาพก่อน ปราสาทก็ต้องมีหินเยอะๆใช่ปะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่แล้วก็ขุดหิน หรือว่าจะขุดหินก่อนดี ขุดหินก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร อ่ะ เอาเนื้อมา เผาเลย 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 ปึ๊บ โอเค มีอาหารเพียงพอสำหรับการขุดหาของในค่ำคืนนี้ หาดูซิว่าตรงไหนมีถ้ำ เจอแล้วแหละ ใช่ไหม โอ้ เอาลืมเอาทอชมา <laughs> ว่าแล้วลืมอะไร ลืมเอาทอชมา จะขุดหินประมาณสัก อืม ห้าชุด น่าจะกำลังดีนะคะ โอเค แอปเปิลทองไปเผื่อด้วยลูกหนึ่ง เผื่อเจอสถานการณ์วิกฤตนะคะ แล้วก็จะเอาทอชไปด้วย แล้วก็ถ่าน โอเค แล้วก็ไม้ เผื่อเจอสถานการณ์วิกฤตไง โถย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ยังไม่มืด ไม่เป็นไร อืม แล้วก็ เอา torch ไปเลย สามสิบเอ็ด อัน โอเคอยู่ข้างล่างนี้ วางน้ำก่อน ปักไฟ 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 โอเค ถ้ำใหญ่พอสมควรนะคะ ถือว่าใช้ได้เลย ปักไฟทางนี้ด้วยก่อน เดี๋ยวเผื่อมี monster มานะคะ โอ้โห มีหลายฝั่งเลยแฮะ เดี๋ยวขุดหินก่อนละกัน unbreak ก็ดีหน่อย คือพังยากนะคะ ก็เจ๋งไปเลย โคตรเจ๋ง เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ขุดหินมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ชุดนะคะ คือเราก็ตัดคลิปไป แล้วก็สภาพที่เห็นคืออย่างนี้ค่ะ จากที่มันมีถ้ำทั้งหมดเราได้ขุดออกหมดเลยนะคะ แล้วก็ขุดจนมืดแล้วนะคะ ดูสิ มืดเลย ไม่เป็นไร เราจะรีบขึ้น ขึ้นไปนอนเนาะ ไปนอนเป็นการ เป็นการให้มันเช้า แล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ monster คงจะเกิดอย่างเมามันใช่ไหม ใช่ไหม นอนเร็วๆ นอนเร็วๆ เอาเตียงมา เอาเตียงมา เตียงมา เตียง เตียง นอนเลย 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 sleep
ยังไม่เคยส่งรูปนี้
เจ๋ง ทีนี้ซอมบี้ก็จะตายยกเว้น creeper นะคะ creeper มันจะไม่ตายง่ายๆนะคะ อือถีบลงน้ำค่ะ เดี๋ยวนะมันมีอีกตัว มีอีกตัวค่ะ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อืมอืมโอเค อืมโอเค โอเค ตรงนี้แล้วก็ใช้ได้อยู่เนาะ มันมีซอมบี้ตรงนี้อยู่ด้วยนะ ซอมบี้ ซอมบี้ อืม นี่แน่ นี่แน่ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวเรา ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวลอง enchant อีกรอบนึงดีกว่า เอ๊ะ อ้าว อ๋อ เอาสมุดออกไปแล้ว ไม่เป็นไรทำใหม่ อ่ะ สองอัน สองเล่มนะคะ สองเล่ม พูดผิด Unbreaking ได้ไหม ไม่มี Unbreaking เลย อ่ะ ลอง Efficiency ก่อน Unbreak Unbreak โอ้ ไม่มี Unbreak อ่ะ อ่ะ เอา Protection ก็ได้อ่ะ ชุดนะ Efficiency เอาเป็นนี่ละกัน โอเค เรียงของ ขุดไวขึ้น
หัวพักก่อน
เราจะมาเริ่มการ การ การอะไรวะ <laughs> การทำปราสาทก่อนเลยดีไหม งั้นเดี๋ยวเราจัดการขุดหญ้าแล้วก็ เอ่อ จัดการเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วกันนะ ให้มันเรียบร้อย เอาน้ำ ดิน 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 ยี่สิบห้า อัน dirt นะคะ dirt โอ้ แป๊บเดียวก็หญ้าขึ้นละ เราจะทำให้มันเป็นพื้นที่เรียบก่อนนะคะ มันจะได้ง่ายต่อการสร้างเนอะ โอเค ขุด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  ตึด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 คือกลัว shovel นี้มันพังอ่ะเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน ทำเป็น shovel เหล็กก่อนแล้วกันเนาะ shovel เหล็ก คือกลัวมันพัง อ่ะเก็บไว้ อ่ะเอามา enchant ด้วยก็ได้ให้มันไวขึ้น อ่ะ efficiency แน่ทีนี้มี unbreaking เฉย ตั้งนานไม่มีอะไรให้หรอกนะ โถเอ้ย ขุดให้มันเรียบๆนะคะ มันจะได้สร้างอะไรได้มันให้มันง่ายขึ้น แพลตฟอร์มจะมันจะได้มีพื้นที่สร้างได้เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็เอามาเอาดินมาใช้ประโยชน์ได้อีกมากมายด้วย โอเค จุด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 โอเค ขุดเยอะๆได้เวลมาเฉยเลย ได้เวลอะไรเนี่ย ฆ่า monster แน่นอนเมื่อกี้ อ่ะ วางน้ำก่อน ให้หญ้ามันกระจายออกให้หมดนะคะ โอเค โอเค งั้นเราทำประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทำหลังไมค์เพิ่มแล้วกัน โอเค สำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย